วันทหารผ่านศึกตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีหนึ่งในนักรบสมรภูมิช่องบกร้อยเอกทักขิณ โพธิศาสตร์ปัจจุบันเป็นทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่หนึ่งสังกัดเดิมกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สามเคยปฏิบัติหน้าที่ราชการชายแดนที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีตามชายแดนไทยกัมพูชาได้ลาดตระเวนเหยียบกับระเบิดของข้าศึกที่เนินสามแปดสองยุทธการช่องบกเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบทำให้ขาขวาขาดใต้เข่าได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญและเข็มพระราชทานจากมูลนิธิสายใจไทยไปติดตามรับฟังวีรกรรมเรื่องเล่าความรู้สึกและความเสียสละเพื่อชาติจากร้อยเอกทักขิณกันครับ
ทางองค์กรองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ได้มา ทำบัตรทานผ่านศึกบัตรที่หนึ่งให้กับผม และก็ได้ช่วยเหลือผมมาตลอด ก็อยากขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับ ร่วมรำลึกถึง วีรกรรม ความกล้าหาญ ความเสียสละ ของทหารผ่านศึก
เนื่องในวันทหารผ่านศึกมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ได้ทำกิจกรรมจิตอาสาจำนวนสองกิจกรรมได้แก่ หนึ่ง โครงการบริจาคโลหิตจิตอาสาเพื่อชาติและ สอง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับภูมิทัศน์พื้นที่บริเวณวัดป่าภูธรพิทักษ์ ประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่าที่มีชีวิตอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขมาได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะทหารผ่านศึกทุกคน ได้เสียสละชีวิตร่างกายต่อสู้เพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน จากรุ่นสู่รุ่น จึงต้องได้รับเกียรติและยกย่องในคุณงามความดี และความเสียสละที่ทหารผ่านศึกได้กระทำไว้ และจะยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของชาติสืบต่อไปตราบนานเท่านาน